คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
เอาเบิ่งย้อนหลังเนาะจ้ะนะคะ งวดที่แล้วนะคะลาวพัฒนางวดวันที่16เดือน กุมภาพันธ์65หรือว่าเดือน2นะคะบนล่างไปกลับนะคะมี9มี6เด่นมี3มี8นะคะ เด่นตามนี้นะคะ3890นะคะ แต่ว่าเราก็มีตัวรองคือ6นะคะเป็นตัวเด่น หรือก็ผลที่ออกก็66นะคะ รางวัลที่1ของสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวงวดที่แล้วนะคะ66 76 12นะคะ612บน76 66เป็นตัวล่างนะคะเลขล่าง หลิวก็บอกว่าเป็นล่างไปกลับนะคะก็ นะคะเข้านะคะ67เข้า67นะคะ ตัวกลับนะคะ แล้วก็จะเป็น66นะคะเขาทั้ง66เนาะจ้ะแตกเลยเนาะจ้ะนะคะพี่น้องจ๋าปังแล้วเราไปรับชม งวดต่อไปเลยจ้า กราบสวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านกราบสวัสดี FC ที่อยู่ เมืองไทยและอยู่เมืองนอกนะคะกราบสวัสดี FC ที่อยู่สปป.ลาวด้วยนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังช่องพี่หลิวพารวย Channel นะคะ ฝากคำเตือนทางช่องนะคะทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ พี่น้องจ๋าพี่หลิวพารวย Channel มานะคะพบพ่อพี่น้องอีกนะคะ ในชุดโค้งสุดท้าย ลาวพัฒนางวดประจำวันที่18นะคะ18 มกราคมนะคะ18เดือน2 65นะคะ ตัวเลขเด่นก็มี9มี5มี7มี8นะคะเลขเด่นนะคะ สูตรโค้งสุดท้ายนะคะเด่นสุดก็จะมี9มี5วิ่ง8นะคะ พี่น้องจ๋าฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะคะ พี่น้องทางสปป.ลาวก็เรียกร้องมานะคะ <laughs> ว่าให้แยกให้แน่เพิ่นว่าแยกบนแยกล่างเนาะจ้ะพี่เลียวก็จะพยายามนะคะ ธรรมดาก็รวมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ รวมบนล่างไปเลยเนาะจ้ะนะคะส่วนมากนะคะส่วนมาก บ้านอื่นที่เขาทำตัวเลขนะคะเพิ่นก็จะ ร่วมเหมือนกันนะคะรวมบนล่างพี่เหลียวจะลองแยกดู นะคะให้พี่น้องทาง นะคะ เพื่อนพี่น้องบ้านพี่เมืองน้องเนาะเพิ่นก็มาว่าให้แยกให้แน่นะจ๊ะนะคะ บนก็มี70 75 78 79นะคะ เด่นสุด78นะคะ พี่น้องจะลืมขีดนะคะบ่ได้ขีดเส้นใต้นะจ๊ะ แล้วก็จะมี80 85 88 89เด่นสุด88 89นะคะ พี่น้องจ้าขอบคุณที่มารับชมขอให้ท่านรวยรวยเฮงๆนะคะ พี่น้องจ้านะคะมักกะตามบ่ชอบกะพานเด้อนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเด้อจ้าพี่น้องจ้าส่วนล่างนะคะ ชุดล่างนะคะ ชุดล่างก็จะมีนะคะ 90 95 99 77นะคะ แล้วก็มีเลข3ตัวมาฝากนะคะ578 288 985นะคะ ตัวเลขก็ตามนี้นะคะ สูตรโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้ท่านรวยรวยเฮงเฮงนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ